เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนที่พูดกับเราเขาหวังดีกับเราหรือจริงๆแล้วเขาไม่ชอบเรากันแน่เช็คสิ่งนี้เลยค่ะเวลาครูนะคะจะเชื่อใครสักคนหนึ่งครูจะดูว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยอย่างไรถ้าคนคนนี้ปกตินินทาคนอื่นประจำโอ้ครูรู้เลยว่าครูไม่ฟังหรอกคนนี้ปล่อยผ่านเลยค่ะปล่อยไหลนึกออกไหมคนนี้นินทาคนอื่นประจำแล้วอยู่ดีมาพูดกับเราคือแปลว่าในระบบความคิดของเขามันมีแต่เรื่องที่จะนินทาอยู่แล้วนึกออกไหมเขาใส่เรื่องนี้เยอะมากเพราะเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นให้เราเห็นเราเชื่อจากการเป็นไม่ใช่เชื่อจากสิ่งที่พูดและคนที่ครูจะฟังนะคือเขามีนิสัยหรือพฤติกรรมที่ทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าโอ้คนคนนี้น่ารักให้เกียรติคนอื่นชอบแนะนำเรื่องราวดีๆยิ้มเก่งๆอ่ะคนนี้เขามาแนะนำอะไรเราโอ้เราเชื่อได้เลยนะเพราะเรารู้สึกถึงพลังของความรักความเมตตาความจริงใจของเขาเราก็อยากเชื่อไปว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้ในการปรารถนาดีกับผู้อื่นอยู่แล้วเพราะเขาก็น่ารักให้เราเห็นจริงๆดังนั้นอย่าเชื่อเพราะเขาพูดทันทีดูพฤติกรรมเขาด้วยนี่คือสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองค่ะอันนี้ครูใช้ประจำเลยคือดูความสำเร็จของเขาวันนี้ถ้าคนที่บอกคุณอ่ะเขาเป็นคนดีแต่เขาอาจจะทำธุรกิจไม่สำเร็จแล้วเขาอาจจะพูดด้วยความปรารถนาดีกับเราแต่ครูจะกลับไปเช็คอีกเรื่องหนึ่งก็คือแล้วผลลัพธ์เขามีไหมถ้าผลลัพธ์เขามีแล้วเขามาแนะนำธุรกิจเราเราเชื่อแต่ถ้าผลลัพธ์เขาไม่มีเขาอาจจะสำเร็จในด้านของความสุขหรือว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วเขาแนะนำธุรกิจแต่เขาทำธุรกิจไม่สำเร็จครูก็อาจจะขอบคุณเขาแต่ครูก็อาจจะไม่ได้เชื่อเขาไม่ได้เลิกคบเขาหรือด่าเขานะคะขอบคุณเขาแต่เราอาจจะไม่ได้เชื่อเขาในผลลัพธ์ในด้านทำธุรกิจแต่เราเชื่อเขาในผลลัพธ์ของความรักความสัมพันธ์เป็นต้นสิ่งที่3ค่ะที่ครูใช้เช็คว่าคนนี้จริงๆแล้วปรารถนาดีกับเราจริงหรือเปล่าคือคนคนนี้เวลาเขาพูดกับเราหรือพูดถึงเราพูดกับเราต่อหน้าเราแล้วลับหลังเราล่ะเขาพูดถึงเราในแง่บวกหรือแง่ลบถ้าคนคนนี้จริงๆแล้วต่อหน้าเราโหพูดดีทุกอย่างเลยแต่ข้างหลังก็ยังว่าอย่างนี้ครูก็เลือกจะไม่เชื่อค่ะแต่ครูก็ไม่ได้ว่าเขานะเวลาเรารู้ว่าคนนี้ไม่ปรารถนาดีกับเราเราไม่ต้องโกรธเขาเลยนะคะแบ่งบุญแบ่งกุศลแผ่เมตตาให้เนาะจะได้ไม่ผูกพลังไม่ดีซึ่งกันและกันถ้าคุณเลือกจะปล่อยพลังทั้งทีปล่อยพลังที่ทำให้ดีต่อตัวคุณให้คนอื่นด้านดีขอให้เขามีความสุขในแบบของเขาส่วนเราก็ปลดโซ่ตรวนพันธนาการออกจากตัวเราสบายใจกว่าเยอะเลยค่ะไม่ต้องไปแค้นใครนะคะเพราะคนแค้นจะป่วยค่ะเพราะคนแค้นจะรู้สึกไม่ดีดังนั้นขอให้เขามีความสุขในแบบของเขาแล้วเราก็เลือกคบคนที่เป็นกัลยาณมิตรดีกว่าเยอะเลยนะคะ Kru Sunrise สร้าง 21 วันที่ดีที่สุดในโลกไว้ถ้าเกิดคุณอยากเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ขอฟรีที่ @krusunrise6969 ค่ะเรียนรู้วันละ1คลิปชีวิตธุรกิจการเงินความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นแน่นอนแล้วเจอกันในคอร์สฟรีนะคะ
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่